สโมสรนครราชสีมา คิว ซี วี ซี
ด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมครับเสื้อสีน้ำเงิน
พบกับทีมสโมสรสุพรีมทิพยชลบุรีอีเทค
และโคราชครับ แล้วก็สุพรีมครับ เสื้อสีขาวคาดชมพู
รายนามคณะกรรมการผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินที่หนึ่ง อังคณาวงรถ
อังคณาวงรถครับผู้ตัดสินที่หนึ่งครับ
หมายเลขสาม สิริมา มานะกิจ
สิริมามานกิจครับกัปตันทีมนครราชสีมาครับ
หมายเลขหกอนุมาสิทธิรักษ์
ออดุมาสิทธิรักษ์ครับ
หมายเลขสิบเอ็ดศศิภาพร จันทวิสุทธิ์
ออมสินสศิภาพรจันทวิสุทธิ์ครับหมายเลขสิบเอ็ดวารุณีการรำครับสิบสอง
หมายเลขสองวารุณีการัม หมายเลขสามเรียนาโฮแมน
บีนาโฮแมนนะครับบอลเร็วจากสหรัฐอเมริกาครับหมายเลขสิบสามจรัพรบรรดาศักดิ์ครับอีกหนึ่งบอลเร็วทีมชาติไทยครับ
หมายเลขเก้าสิบเก้าจรัสพรบรรดาศักดิ์ ผู้เล่นตัวรับอิสระหมายเลขสิบห้า โกโตเอะ อิโนะอุเอะ
ตัวรับอิสระนะครับ โคโตเอะอินโนเอะชาวญี่ปุ่นครับแต่ก็ผู้สอนสมชายดอนไพยอด
สอนสมชายดอนไพยอด
อินโนเอะยกมาแล้วไหลโอ้โหเริ่มต้นด้วยไหลหลังครับวารุณีการรำครับ
ตีลงไปได้สวยครับวารุณี
ตอนนี้ได้สตาร์ทเป็นหกผู้เล่นคนแรกนะครับสำหรับวารุณีครับ บอลแรกของดารินเล่นบอลสั้น ยกมาครับสามเมตรโดยออดูมาลูกนี้สลับบล็อกนิดนึงอ่าจะระข่ายนิดนึง ฟีบอลมานัทที่มา ไหลจารุณีการรำครับ
โอ้ลูกนี้นี่ตีคมมากครับไหลสั้นของวารุณีการลำครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับยกมาโอ้โหได้จังหวะจริงๆครับแล้วก็เป็นจังหวะ บล็อกล้นๆเลยครับตรงมุมตรง
น้องครับ
ครับ
บิ๊กแมตช์ของสัปดาห์นี้นะครับในฝ่ายหญิงนะครับ
ดูครับว่าแมวจะกินปลาหรือปลาจะกินแมวครับวันนี้
บอลแรกของสิริวัล แล้วสิริวัลเคาะเบาๆยังดันขึ้นอยู่นะครับอนุมา โอแมน ผลักข้ามมาวารุณี วารุณีอีกครั้งหนึ่งแม่
รอบแรกไม่ได้ก็เอามารอบสองครับ
น้ำใจงามเหลือเกินครับวราพรครับ รอบแรกเกี่ยวได้แล้วเอากลับไปที่เดิมเลยครับ
อืม
วราพรแล้วก็วารุณีครับ นี่ครับวารุณีการรามครับเด็ก อายุยังน้อยครับ หลงบล็อกไปครับเมื่อสักครู่นี้ บอลแรกไม่ขึ้นเท่าไหร่ดาริน เคาะเบาๆครับวรัญญาเสียดอง
โอ้โห
ยังยังข้ามครับโอ้โห
โอ้โห
อะไรจะขนาดนี้ครับบอลนครราชสีมาครับ
โอ้ โห ซิริมาสุดยอดครับลูกนี้ นึกว่าบอลจะไม่ข้ามแล้วครับ เนี่ยบอลบอลหนึ่งไม่เท่าไหร่บอลสองมันพุ่งเข้าเน็ตครับแต่เป็นซิริมาครับแกะออกมาแล้วบอลม้วนลงไปในฝั่งของสุพรีมสวยมากครับ ตัวนี้เกือบล้ำเข้าไปแล้วฮะ
ต้อง under ครับน้องเปิ้ม แก้ก่อนครับ นัทที่มา บอลเร็วโอ้โหเอาลงจนได้ครับวารุณีการรำ
โอ้โห โอ้ลูกนี้ต้องชมวารุณีครับกดหัวบอลลงไปได้สวยอะ กึ่งตีกึ่งหยอดเลยครับตีบอลเอ็กลูกนี้แล้วฉลับเน็ตนิดหนึ่งอะ
วัชริยาเลยเสียจังหวะไปเลยครับ ดึงนะครับออดุมามาแล้วติดบล็อกอินาโนเอะ สามเมตรกลางครับหักข้ามมา รัฐมนต์ต้องตั้งบอลสองให้สิริวัลตีจากสามเมตรครับประคองมา บอลเร็วติดบล็อกเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับจบไปด้วยวารุณีการลำครับก็เป็นเซตที่สองครับทางนครราชสีมาคิวมินซีวีซีครับชนะไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด ครับ
วัชริยาสิริวัล โอ้โหอินาโนเอะครับ
โอ้โห
เซตข้ามมาสสิภะ ยกเสาสิริวัลอีกครั้งหนึ่งติดบล็อกครับโอ้แล้วกลายเป็นคะแนนครับต้อง
โอ้โห
โอ้ต้องไปขอบคุณอินาโนเอะนั่นแหละครับ ไปไล่จังหวะสองครับแล้วก็สุดท้ายทำให้ที่เนี่ยครับจังหวะนี้ครับ แล้วกลายเป็นว่าทีมได้คะแนนกับการบล็อกเลยครับ โอ้สิริวัลเนี่ย